คณะกรรมการมาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีนะครับและรวมทั้งหนุ่มๆน้องๆนะครับที่จะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ถือว่าเป็นวาระดิถีมงคลสมัยจริงๆนะครับก็รายการ New New News and Talk นะครับโดยผมนายรัชฏะสมรธีนกรพร้อมทั้งทีมงานไทยสตาร์ทีวีสำนักข่าวแห่งชาติกรมประชาสัมพันธ์ก็ขออนุญาตที่จะมีส่วนร่วมในการเฉลิมฉลองในครั้งนี้ด้วยนะครับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้จัดทำรายการ
ภูมิพล ภูมิพล ประชาชนไทยร่มเย็นได้เป็นสุข ห่วงทุกแผ่บารมีช่วยชาวไทย ภูมิพล ภูมิพล สุขล้นคนไทยพ้นได้ทั่วกัน ประชาชาวไทยเทิดไว้ บูชา ภูมิพล ภูมิพล กษัตริย์ของไทยเลิศล้ำด้วยปัญญา นำอยู่คู่ฟ้าช่วยประชาชาติไทย ภูมิพล ภูมิพล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ภูมิพล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ไทยสตาร์ทีวี ทีวีเพื่อคนไทยและประเทศไทยที่แข็งแรง เปิดมุมมองใหม่ เปิดรับข่าวสารจากทุกศูนย์ข่าวภูมิภาค
หลากหลายความบันเทิงด้วยรายการวาไรตี้
พร้อมสารคดีที่ให้ความรู้ความเพลิดเพลิน ท่านผู้ชมสามารถรับชมไทยสตาร์ทีวีได้ผ่านทางระบบ เค ยู Band เอ็น เอส เอส หก
นอกจากนี้ยังรับชมได้ในระบบ C band
และยังสามารถรับชมผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยสตาร์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ไทยสตาร์ทีวี
สตาร์ทีวีทีวีเพื่อคนไทย
ทีวีเพื่อคนไทย และประเทศไทยที่แข็งแรง
และประเทศไทยที่แข็งแรง
ทั้งหมดแถวตรง Set up Turn up เปิดเพลงพระราชนิพนธ์เมจิกบีมสามสี่
ยอดเยี่ยมมากเลยฮะ นี่คือ น้องๆเด็กๆนะฮะจากโรงเรียนอะไรคะ ปานวัฒน์ ปานายะนะฮะก็ครูฝึกสอนอาจารย์เด่นนะครับพูดถึงน้องๆสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับชุดนี้ฮะ
ก็ซ้อมกันมานานครับ
ครับ
บังเอิญช่วงนี้น้ำท่วมพอดี
น้ำท่วมเลย
ก็กว่าจะรวมตัวกันได้ก็พรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้วนะครับก็ยินดีที่มาร่วมในรายการในวันนี้
ครับ ครับ ครับจากสมาคมเมโลเดียนนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่เพลงอะไรครับเพลงพระราชนิพนธ์ชื่อว่า
ครับ ครับ
Magic Beam นะนี่ยังเด็กๆฮะคุณผู้ชมครับนี่คือเด็กๆอนุบาลอะไรลูก
แสงเดือนครับผม
อนุบาลสามฮะเล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะฮะนะฮะสุดยอดเดี๋ยววันนี้เรามีสุดยอดเบอร์หนึ่งมาด้วยนะฮะเดี๋ยวพี่ต๋องเทวันทรัพย์แสนยากรก็จะมาเป่าให้กับพวกเราเนาะดูเป็นตัวอย่างนะลูกนะ
ครับใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับมีชุดหมดแล้วใช่ไหมครับ
พอเลยครับเตรียมมาแค่วันนี้
นะครับเอาละครับขอบพระคุณนะขอเสียงปรบมือนะฮะ ขอบคุณนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับแล้วก็กลับมาในช่วงของกิจกรรมในวันนี้ครับสักครู่เดียวครับ
อ่าไปเลยครับไปเลยครับ